เราจะมาแนะนำนะคะ อาหารต้องห้ามในงานศพ อาหารต้องห้ามในงานศพทำไมต้องห้าม มันเป็นความเชื่อ เราไม่ได้ห้าม แต่มันเป็นความเชื่อ เขาเชื่อกันแบบนั้นนะคะ ทีนี้มีอะไรบ้างที่เขาเชื่อ เขาเชื่อว่าการจัดงานศพตามความเชื่อของคนไทย คืองานที่เราให้ความสำคัญนะคะ เพื่อให้เกียรติครั้งสุดท้ายแก่ผู้ที่ตายไปแล้ว ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จึงให้ความสำคัญในทุกทุกเรื่องนะคะ ที่ยึดถือและทำตามความเชื่อที่มีอยู่มาเนิ่นนานนะคะ เนิ่นนานแม้แต่ในเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารในพิธีการต่างๆ หรือแม้แต่อาหารรับรองแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะคะ ยังต้องมีความสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆในการจัดงานนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นมารยาทส่วนหนึ่ง เพื่อให้เกียรติ และขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน ทั้งที่มาช่วยงานและมาร่วมพิธีทั้งเช้าและเย็นนะคะ ทีนี้ในส่วนของอาหารสำหรับแขกที่มาร่วมงาน ก็เราก็คงจะรู้กันบ้างแล้วว่า ส่วนใหญ่นิยมจัดเลี้ยงแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เน้นทานง่ายได้ปริมาณเยอะ อย่างเช่นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม เบาๆ กระเพาะปลาหรือเกี๊ยวน้ำก๋วยจั๊บ ติ่มซำหรือขนมหวานนะคะ ขนมหวานก็อาจจะเป็นลอดช่องตะโก้เฉาก๊วยไอศกรีม แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ต้องห้าม เช่น ห้ามปรุง ห้ามปรุงรสชาตินะคะในงานศพ โดยคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าในงานศพจะไม่นิยมนำสามอาหารต้องห้ามมาให้แขกต้องทานในงานศพนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอาหารที่ต้องห้ามนำมาให้แขกทานในงานศพมีอะไร เขามีประเภทที่หนึ่งก็อาหารและขนมจำพวกเส้น ทำไมถึงไม่ให้ทานเส้นนะคะ เช่นขนมจีน ราดหน้านะคะ ราดหน้า ก๋วยเตี๋ยว ฝอยทอง มันเป็นเส้นนะคะ เนื่องจากเขาเชื่อกันว่า ผู้ตายกับญาติ จะไม่ยอมตัดขาดจากกันนะคะ เพราะมีเป็นเส้น เป็นความเชื่อนะคะ เป็นเส้นเกี่ยวโยงกันอยู่นะคะ มีสายใยผูกพันกันอยู่ วิญญาณอาจจะไม่ได้ไปเกิดใหม่ หรืออาจจะกลับมาเอาคนในครอบครัวไปด้วยนะคะ เพราะยังผูกพันกันอยู่ ยังมีสายใยเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ และประเภทที่สอง อาหารที่ใช้ ใบกล้วยนะคะ หรือใบตอง เขาห้าม อันนี้เขาบอกว่าห้าม เนื่องจากสมัยก่อนจะใช้ใบตองเป็นหลักในการรองศพก่อนเอาเข้าโรง นะคะ เลยไม่นิยมมาห่ออาหารในงานศพ นี่ห้ามใช้ใบตองห่ออาหารนะคะ ประเภทที่สามก็คือขนุน ทำไมถึงห้ามขนุน เพราะเป็นผลไม้ที่เป็นสิริมงคล ที่ช่วยนำให้ความเจริญจึงไม่ควรนำมาในงาน อวมงคลนะคะ เพราะงานศพเป็นงานอวมงคล เชื่อกันแบบนั้นนะคะ ทีนี้ปัจจุบันนี้อาหารงานศพมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ การจัดเลี้ยงจะมีราคามากน้อยนะคะ ก็เราก็มี organizer รับจัดอัด รับจัดอาหารในงานศพนะคะ ต้องการใช้วัสดุแบบไหนอาหารแบบไหนเราระบุได้เลยเขาจัดทำให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้น แนะนำไว้สามอย่างนะคะว่าสิ่งที่ต้องห้ามในงานศพมันเป็นความเชื่อ เราจะได้ไม่ละหลวมนะคะ หรือเผลอเผลอนะคะนำมาใช้ก็คืออาหารและขนมจำพวกเส้น ที่มีเป็นเส้นนะคะ แล้วก็ประเภทใบตอง แล้วก็ขนุนอย่างอื่นก็ใช้ได้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางพื้นที่บางท้องถิ่นแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละสถานที่ด้วย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ